ค่ะตอนแรกๆนะคะ ก็เราก็อยากจะให้คริสตจักรเติบโตอยากให้สมาชิกรัก พระคำของพระเจ้า ก็มีการสอนพยายามสร้างกลุ่มเซลล์แล้วก็พยายามสอนเยอะๆแต่เอาไปเอามาสมาชิกก็รู้สึกต่างล้าค่ะ พอล้าปุ๊บเนี่ยเช้าวันอาทิตย์แล้วก็พยายามเน้น แล้วเราเห็นว่าชีวิตของสมาชิกอะอย่างเช่นสมมติว่าเช้านี้ใครอ่านพระวจนะบ้างอย่างนี้ค่ะ ก็บางคนก็มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มซึ่งเป็นคำตอบว่าเขาไม่ได้อ่าน ทำยังไงดีเพราะว่า อยากจะให้สมาชิกเนี่ยเติบโตโดยพระวจนะของพระเจ้าวันหนึ่งที่คริสตจักรติดอินเทอร์เน็ตใหม่ๆก็พยายามค้นนะคะทำยังไงดีมีวิธีบริหารคริสตจักรอย่างไรจริงๆเข้าไปดูในการบริหารคริสตจักร ก็ไปเจอYouTube โครงการรักพระคำ พอคลิกเข้าไปก็เจอ ทีมงานของมานาผอ.นิติเชษฐ์นะคะก็ดูแล้วสนใจก็เลยเรียกเพื่อนผู้รับใช้ของพระเจ้ามาดูโอ้น่าสนใจนะยิ่งฟังคำสอนของอาจารย์ที่ใน YouTube อ่ะคุณจะให้คริสตจักรเจริญเติบโตคุณต้องปูพื้นฐานด้วยพระวจนะของพระเจ้าให้เขารักพระคำ ทำยังไงดีอาจารย์ก็มีตอนที่1ที่2ที่3พากันนั่งดูวันนั้นหมดเลย ก็สนใจก็พากัน หาเบอร์โทรนะคะพยายามหาในที่สุดก็โทรไป นะคะก็ติดต่อก็ สนใจก็เลยติดต่อแล้วก็เข้าไปเจอทางทีมงานท่านก็แนะนำดีมาก เขาจะอ่านกันตอนเช้า อ่านกันตอนเช้าอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วก็แบ่งปันกัน ทุกเช้าเด็กหอพักจะทุกเช้า อนุชนอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาคุยกันวันศุกร์ ว่าพระคำของพระเจ้าได้อย่างไรเหมือนการบ้านอนุชนเหมือนจะต้องมีทำการบ้านนะคะ แต่สำหรับผู้ใหญ่เขาจะคุยกันวันอาทิตย์ นำ ตลอดทั้งอาทิตย์ได้อะไร แล้วประทับใจอะไรบางคนก็ย้อนก็มีนะคะบอกว่า เมื่อ วันอาทิตย์เขาใช้ใช่ไหมคะวันอังคารเนี่ยประทับใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยจะพูดกันแล้วก็แบ่งปันกัน เมื่อก่อนนี้ผู้นำ จะพูดเยอะ จะมีเวรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับคล้ายเป็นเวรได้นะคะแบบแบ่งคุณแบ่งปันนะคนนั้นผู้นำคนนั้นคนนี้คนนี้แต่ว่าเมื่อเรามีมานาปุ๊บทุกคนเปิดมานาปุ๊บ ค่ะแล้วก็ได้อะไรแบ่งปันกัน ยอมรับนะคะว่าเราไม่ได้เชิญนักเทศมาฟื้นฟู เมื่อก่อนเราเคยคิดนะคะว่าต้องใช้นักเทศฟื้นฟูจัดอบรมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่นำมานามาใช้ เหมือนเกิดมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นเองจากกลุ่มย่อยๆแล้วก็สู่กลุ่มระวีตอนเช้าวันอาทิตย์ความสัมพันธ์ ระหว่างสมาชิกดีขึ้นการทักทาย รักพระวจนะนมัสการเช้ามากยิ่งขึ้นตื่นเต้นในการนมัสการพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งผลถวายมากยิ่งขึ้นเห็นได้ชัดเจนค่ะคริสตจักรน้ำพุแห่งชีวิตเคยลองมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะทำบทเรียน เรียกผู้นำมาเรียนกันก่อนแล้วก็เอาไปปล่อย ข้าพเจ้าเป็นคนทำบทเรียน แต่เมื่อเอาไปถ่ายทอดไม่เหมือนกันนะคะและแม้กระทั่งตัวข้าพเจ้าเองก็เจออุปสรรคเหมือนกันซึ่งข้าพเจ้ารับผิดชอบกลุ่มเซลล์กลุ่มหนึ่งเมื่อเรามาสอนไปตามบท พอมาถึงวันที่เราจะต้องสอนบทนี้บรรยากาศมันไม่ให้แล้วก็ทำให้กลุ่มเซลล์ของเราหลายกลุ่ม ยกเลิกรู้สึกเหมือนจะเครียดเกินไป แต่เมื่อเปลี่ยนความคิด นำ โครงการคนรักพระคำเข้ามา มันจะเป็นเหมือนบรรยากาศแบบครอบครัวเป็นพี่น้องกันอ่ะมันจะมีบรรยากาศแบบแซวกันสนุกสนานหยิบยื่นอะไรให้กันแต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเขาก็จะหนุนใจกันในสิ่งที่เขาเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนเป็นพยานแล้วก็นำสิ่งที่เขาพูดมาจากมานาเขาบอกว่าทำไมพระเจ้าถึงรู้ว่าช่วงนี้เขาเป็นอย่างนี้ มีช่วงหนึ่งที่คริสตจักรของเราเจอวิกฤต เจอปัญหาเยอะ แต่เมื่อทุกคนเอามารวมกันแล้วก็พูดอ่ะเขาบอกว่าพระเจ้าทำไมรู้ แล้วทำไมสอนเราหนักจังเลย ทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดเลยนั่นน่ะสิเขาก็ใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรยากาศที่แบบผูกพันกันมากยิ่งขึ้นแก้ปัญหากันมากยิ่งขึ้นไม่รู้นะคะยอมรับว่าตั้งแต่ใช้โครงการคนรักพระคำตื่นเต้น อยากจะท้าชวน มาชมดูก็ได้นะคะตามในคริสตจักรของเรา